ค่ะ การส่องภายนอกก็แค่จักขุวิญญาณเห็นนะคะ เห็นตามที่ ควรเห็นนะคะจักขุวิญญาณก็แค่เห็นสีค่ะ สีเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา แม้ตัวรูป คือจักขุประสาทรูปก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาจักขุวิญญาณ จะเที่ยงแต่ที่ไหนเล่าค่ะ ความคิดนึกความพึงพอใจทั้งหลายในสิ่งที่เราเห็นเราได้ยินสิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่เราจะเห็นได้ชัดเลยว่าเป็นของไม่เที่ยงค่ะ เป็นทุกข์เป็นอนัตตาทั้งสิ้น สิ่งที่เที่ยงสุขงามอัตตาที่เราจะต้องส่องภายใน ภายนอก อดีตอนาคต ปัจจุบัน ทั้งที่อยู่ไกลและอยู่ใกล้ ค่ะหยาบละเอียดทรามประณีตเหล่านี้ก็คือส่องให้เห็นขันธ์ธาตุอายตนะ ความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตานั่นเองค่ะ อนุโมทนาสาธุร่วมกัน